ทำนายฝันเลขมงคล ฝันเห็นหนู ระวังสิ่งของที่คนแปลกหน้านำมาให้ นี่อาจมีเจตนาอื่นแฝงอยู่ มีโอกาสจะพบกับเรื่องความทุกข์ ความเศร้า หรือไม่สมหวังอยู่ในช่วงนี้ จังหวะชีวิตเปลี่ยนแปลง แต่มันจะทำให้คุณได้รับสิ่งใหม่ๆในชีวิต ด้านความรัก คนโสดต้องพึ่งพาเพื่อนฝูง คนใกล้ตัวคอยเป็นพ่อสื่อแม่ชัก ให้ถึงจะสำเร็จ จะต้องระวังเรื่องคนรักมีเกณฑ์นอกลู่นอกทาง คุณต้องเอาใจใส่คนรักให้ดีนะ คนมีคู่หากทำงานติดต่อกับคนต่างชาติ ระวังคนรักของคุณจะหวงเอานะ ด้านการงานการเงิน การตัดสินใจของคุณมีคนกังขา เกิดเป็นประเด็นไม่จบง่ายๆ ให้ระวังการเผชิญหน้าให้ดี จะมีคนเอ่ยปากอยากชวนไปทำธุรกิจหรือลงทุนร่วมกัน เป็นเพศหญิง รูปร่างสูง ผอม ซึ่งรวมธุรกิจกันแล้วจะเจริญก้าวหน้าดี การเงินอาจต้องลำบากใจจากการขอหยิบขอยืมอยู่บ้าง แต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทต่างเพศเป็นอย่างดี เลขเด็ดมงคลนำโชค 389 05 16 43 73 856